สวัสดีครับ ผมนัทนะครับจากช่องกับข้าวกับปลาครับผม เมนูวันนี้ครับเป็นเมนูเหมือนจะง่ายๆเราทำกินกันทุกๆวันนะครับนั่นคือกะเพรานะครับ แต่กะเพรานะทำยังไงให้มัน ทำออกมาแล้วดูรู้นิดนึงครับดูนิดนึงครับ เมนูที่วันนี้ผมทำในวันนี้ครับ จะไม่เหมือนกับกะเพราที่ผัดผัดกันอยู่นะครับ เมนูนั่นคือ กะเพราห่อไข่ครับอ่าส่วนผสมก็มีนะครับ มีแน่นอนนะครับ มีไข่ไก่นะครับ ผมใช้สามฟองนะครับ แล้วก็มี หมูสับครับ ครับ ขาดไม่ได้เลยครับ สงสัยที่ท่ามาทำอะไรนะครับ เส้น บะหมี่สำเร็จรูปนะครับนะครับ อันนี้ผม สองซองนะครับ เพราะว่าสองคนนะครับ ก็จะมีส่วนผสมอื่นๆนะครับ เดี๋ยวผมจะเขียนไว้ที่ด้านล่างของวิดีโอนะครับ เดี๋ยวมาดูส่วนผสมทั้งหมดเราวิธีการทำเลยครับผม ครับก่อนอื่นเรามาดูส่วนผสมทั้งหมดกันว่ามีอะไรบ้างครับหลักๆก็มีนะครับ ไข่ไก่ครับก็คือสามฟองครับอาจจะเพิ่มอีกเพราะว่ากินกันสองคนนะครับ ก็มีกึ่งสำเร็จรูปครับ อันนี้สองซองครับ ก็เอา เครื่องปรุงออกครับ แต่ว่าถ้าใครจะใส่เครื่องปรุงพริกแกงทำอย่างอื่นก็ได้ครับ แต่ว่าอันนี้ผมทำกะเพราครับ ก็เลยไม่ได้ใส่นะครับ มันก็จะเป็นหมูสับครับ แล้วกินกันสองคนนะครับ ต่อมาก็เป็น พริกครับ อันนี้เป็นพริกจินดาครับ ก็ถ้าชอบเผ็ดมากก็ใส่มากหน่อยนะครับ นี่เป็นกระเทียมครับ อันนี้พริกจินดาหั่นนะครับ เอาไว้แต่งหน้าครับ ก็จะมี กะเพราครับ กะเพราแล้วก็จะแบ่งเป็นสองส่วนนะครับ ส่วนแรกก็นิดนึงก็จะเอาเอาเป็นเป็นกะเพราทอดนะครับ อีกส่วนนึงก็จะเอาเอาไปผัดรวมกับ กะเพราหมูอะฮะ ก็ตอนนี้ก็จะมีเครื่องปรุงนะครับ ก็จะมี ซอสหอยนางรมนะครับ ซีอิ๊วดำหวานนะครับ ซีอิ๊วขาวนะครับ ซอสปรุงรสครับ น้ำปลาครับผม แล้วก็น้ำมันพืชนะครับ อันนี้เป็นน้ำตาลครับ น้ำตาลอ้อยครับ หรือว่าน้ำตาลทรายก็ได้ฮะ โอเค ส่วนผสมก็จะมีทั้งหมดประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเรามา ลวกเส้นมาม่ากันก่อนนะครับ ผมแนะนำให้ลวกนะ เพราะว่าถ้าเอาไปต้มมันมันจะยุ่ยนะครับ โอเค ผมตั้งน้ำก่อนครับ ครับ โอเค ตอนนี้น้ำได้ครับ ผมตั้งในกาน้ำร้อนฮะ เสร็จแล้วก็ใส่เข้าไปครับ แล้วก็ปิดฝาครับ โอเคครับ ตอนนี้เสร็จบะหมี่ได้แล้วฮะ คือไม่ต้องอทิ้งไว้นานฮะ เดี๋ยวเวลาเราใส่ กระทะเราไปผัดแล้วมันจะเละอะฮะ เอาพอมันเหนียวเหนียวอะฮะเหนียวหน่อยนึงนะครับ เสร็จแล้วก็เอาน้ำออกฮะ ค่อนข้างจะร้อนครับผมก็ใส่นี่แหละ เมื่อกี้ผมกลัวร้อนก็เลยเราเก็บนั่น แล้วก็ขี้เส้นครับ อ่ะเสร็จร้อยก็พักไว้ฮะ ครับ ต่อไปก็ มาตีไข่ฮะ โอเคเรียบร้อยแล้วครับ ต่อไปก็เป็นนะครับ โขลกกระเทียมนะครับ กับพริกครับผม ถ้ามีเม็ดพริกไทยฮะใส่เม็ดพริกไทยไปด้วยฮะ เม็ดพริกไทยมันจะทำให้ค่อนข้างออกรสเผ็ดหน่อยฮะ อันนี้ผมไม่ได้ใส่ฮะ โอเคเรียบร้อยแล้วครับ โอเคเราเตรียมส่วนผสมทั้งหมดเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวเรามาเริ่มผัดกันเลยครับ ครับตอนนี้ก็ตั้งกระทะครับใช้ไฟอ่อนนะครับเพราะว่าเราจะทำการ ทอดเส้นทอดกะเพราก่อนนะไม่ใช่เส้นกะเพราเอาทอดกะเพราก่อน ก็ใส่น้ำมันไปครับ ไม่ต้องใส่เยอะนะครับใส่พอผัด กะเพราครับ ครับพอน้ำมันเริ่มร้อนเราก็ใส่ใบกะเพราครับ นี่สำหรับแต่งหน้าฮะไม่ต้องเอ่อไม่ต้องใช้เยอะนะครับ กระเด็นนิดนึงเพราะว่ากะเพราล้างมีน้ำฮะก็เลยกระเด็น โอเคครับแล้วผมปิดแก๊สก่อน โอเคได้แล้วฮะ ประมาณนี้ก็พักไว้ครับ มาก็ ผัดกะเพราครับ ผัดน้ำมันนะครับ ใส่พริกกระเทียมที่โขลกไว้ครับ ผัดจนมีกลิ่นหอมนะฮะ โอเคแล้วก็ใส่น้ำปลาไปนิดนะครับไม่ต้องใส่เยอะนะฮะใส่นิดเดียวครับ แล้วก็ตามด้วยหมูสับฮะ เบาไฟนิดนะครับ พอหมูเริ่มจะสุกนิดนึงนะครับ ก็คือยังไม่สุกเลยนะครับ พอเริ่มจะสุกปุ๊บเราก็ใส่นะครับ ผมใส่ซอสหอยนางรมนะครับ ใส่เยอะนะครับเดี๋ยวเค็มครับ ตามด้วยนะครับซอสปรุงรสครับ ซีอิ๊วขาวครับ ซีอิ๊วดำหวานนะฮะ น้ำตาลอ้อยฮะ เสร็จแล้วก็ชิมรสดูนะครับว่าเราชอบรสแบบไหนเราก็ปรุงเอาครับ อืมผมโอเคละแล้วผมจะออกหวานๆนิดนึงนะครับ หมูสุกแล้วครับ ไม่ต้องหมูหมูไม่ต้องสุกมากฮะสุกมากไม่อร่อยครับ แล้วก็ใส่กะเพราครับ เหมือนผัดกะเพราธรรมดาเลยฮะ เจียวเรียบร้อยแล้วครับ อ่ะในต่อมาก็มาถึงนี่เลยครับ เตาแก๊สนะครับ อ่าเส้นบะหมี่สำเร็จรูปครับใส่ก็อย่าอย่าคนเยอะนะฮะเดี๋ยวเละนะครับ กระจายเส้นเนี่ยครับ เบาแก๊สได้ฮะอย่าใช้ไฟแรงเดี๋ยวไหม้ โอเคเรียบร้อยครับเดี๋ยวเรามาประกอบร่างกันนะครับ ครับเมื่อกี้นะครับผัดกะเพราเรียบร้อยแล้วครับต่อไปก็จะเป็นการเจียวไข่นะครับแต่ว่าเราเจียวใช้น้ำมันนิดนึงครับในนี้ผมใช้ กระทะเทฟลอนครับเป็นสี่เหลี่ยมครับเพื่ออะไรเพื่อจะม้วนไข่ได้ง่ายนั่นเองครับก็ตั้งไฟอ่อนนะครับก็ใส่น้ำมันไปนิดนึงนะครับ แล้วก็ ให้ทั่วกระทะฮะ ครับตอนนี้ครับกระทะเริ่มร้อนแล้วครับเราก็ใส่ไข่ลงไปเจียวครับ โรยให้ทั่วเลยครับ เขี่ยให้ทั่วกระทะนะฮะ ครับพอไข่เริ่มสุกแบบนี้นะฮะพอมีน้ำนิดนึงเริ่มสุกครับ เดี๋ยวเราก็เอาเจ้าบะหมี่ใส่นะครับไม่ใช่บะหมี่กะเพราที่เราผัดไว้ใส่แต่ว่าไม่ต้องใส่เยอะครับตอนนี้เราก็ปิดแก๊สก่อนครับ ไม่ต้องใส่เยอะนะครับเพราะว่าเรา เน้นสวยครับถ้าเกิดเราใส่เยอะมันจะห่อแล้วไม่สวยฮะ เสร็จแล้วก็ตามด้วยเส้นนะครับ โอเคประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็ทำการห่อพริกไข่นะฮะ ร้อนพริกย่างนิดนึงนะครับ โอเค เดี๋ยวเราก็เปิดแก๊สต่อครับแต่ว่าใช้ไฟอ่อนนะครับ อ่าเอาตัวอีกมาช่วยครับ พริกครับ ก็มันจะออกเหลืองๆนะครับเหมือนเราเจียวไข่นะครับ โอเคก็เสร็จเรียบร้อยครับ สีสันประมาณนี้ครับนะครับ แล้วก็ตักใส่จานครับตกแต่งนะครับ ครับตอนนี้ผมก็ ตักจากจากกระทะแล้วครับแล้วก็เอามาหั่นนะครับค่อนข้างจะยุ่งยากนิดนึงก็เลยไม่ได้ทำวิดีโอให้คือ ตัดหัวตัดท้ายครับแล้วก็ผมก็ตัดเฉียงนะครับแล้วก็เอาเอามาวางครับแล้วก็ต้องมีนี่ครับ กะเพราที่เราทอดไปเมื่อสักครู่นี้ครับเมื่อตอนแรกครับ กับ พริกครับ เออก็แต่งนะครับก็เอาพริกใส่ครับ ครับ ประมาณนิดนึงครับแล้วก็ นะครับโรยพอสวยครับ ครับ เดี๋ยวไปดูหน้าตาใกล้ๆกันครับ ครับตอนนี้ก็ จัดจานเรียบร้อยแล้วครับเอาที่ว่าผมคิดว่ามันสวยสุดแล้วล่ะนะครับเพราะสุดฝีมือผมก็ได้ประมาณนี้แหละนะครับก็เดี๋ยวไปดูใกล้ๆกันแล้วครับ ก็ไข่เจียวก็จะออกเหลืองๆนะครับน่าทานนะฮะ ค่อนข้างจะลำบากนิดนึงถ้าเวลาทำนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเรารอให้ไข่มันเย็นเราเจียวไข่ก่อนอ่ะมันก็จะไม่อยู่ตัวครับมันก็เวลาเราม้วนเนี่ยมันก็จะไม่เป็นมันจะไม่อยู่มันจะคายออกอะครับ กะเพราทอดกรอบครับ โอเคครับผมขอตัวกินข้าวก่อนครับ